ครับ สวัสดีครับ เชิญชวนนะครับ กิจกรรมกินกุ้งก้ามกรามของดีกระแสสินธุ์ครั้งที่สี่นะครับ เรียนเชิญนะครับทุกๆท่านมาร่วมสนุกสนานนะครับมันมีกิจกรรมมากมายทั้งสามวันนะครับ มาชมการแสดงบนเวทีนะครับของ นักเรียนนะครับแล้วก็การแสดงบนเวทีของวงดนตรีนะครับวงเทมมารีนนะครับและก็ มีกิจกรรมมากมายนะครับ อำเภอกระแสสินธุ์มีของดีมากอำเภอกระแสสินธุ์มีของดีที่สามารถที่จะให้ท่านมาชม ก็มาจับจ่ายแล้วก็มาซื้อของเพื่อเป็นของฝากกลับบ้านได้นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นี้ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับ มาเที่ยวงานกินกุ้งก้ามกรามของดีกระแสสินธุ์ครั้งที่สี่ทุกๆคนเรียนเชิญครับ
แล้วแล้วผู้ชมเนี่ยสามารถมาได้ตั้งแต่ตอนไหนวันไหน
ผู้ชมสามารถที่จะมาเริ่มได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับตั้งแต่บ่ายโมงนะครับก็มีกิจกรรมเริ่มแล้วนะครับแล้วก็สามสิบก็สามารถมาได้ทั้งวันนะครับแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็สามารถมาเที่ยวชมได้ทั้งวันนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับ
งานนี้เนี่ยตัวไฮไลท์ก็คือตลาดแม่กุ้งเยอะมาก
เยอะครับปีนี้ถือว่ากุ้งก้ามกรามนะครับเป็นกุ้งสามน้ำที่มีรสชาติอร่อยมากที่สุดใน ใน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 จังหวัดนะครับแล้วก็ในโลกก็อาจจะเป็นไม่ได้นะครับเพราะว่ากุ้งก้ามกรามสดมาจากทะเลนะครับแล้วก็มาจำหน่าย
ราคาเป็นไงบ้างครับ
ราคายุติธรรมนะครับสามารถที่จะ ซื้อเป็นของฝากกลับบ้านได้นะครับแล้วก็มีการ แปรรูปนะครับเป็นอาหารสามารถรับประทานได้ในงานนะครับแล้วก็มีของดีกระแสสินอีกเยอะนะครับอย่างเช่น สตอแล้วก็อย่างหลายอย่างนะครับหลายอย่างสามารถที่จะมาเที่ยวชมได้ถ้าอยากรู้ว่ามันมีอะไรมากขนาดไหนเรียนเชิญทุกๆคนนะครับ
ยี่สิบเก้า
มาเที่ยวนะครับยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด กินกุ้งก้ามกรามของดีกระแสสินครั้งที่สี่นะครับเรียนเชิญทุกๆคนครับขอบคุณครับ